สวัสดีค่ะอ่าคลิปนี้นะคะก็จะมาดูกันต่อนะคะเป็นเรื่องเก่าเล่าใหม่นะคะอ่าเพื่อนๆหลายท่านก็จะทราบวิธีการเปลี่ยนคำกริยาตามประธานแล้วนะคะ อันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเพิ่งเริ่มมาเรียนภาษารัสเซียนะคะ ก็ยังอาจจะไม่นึกภาพไม่ออกนะคะว่าภาษารัสเซียเนี่ยคือโครงสร้างประโยคเขาคืออะไรยังไงนะคะ เหมือนจุ๋มตอนเรียนภาษารัสเซียแรกๆนะคะ คืองง งงไปหมดนะคะ อ่าเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทราบแล้วคลิปนี้ก็อาจจะผ่านได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องเก่าเล่าใหม่นะคะ อ่า คือก่อนหน้านี้เนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยนะคะ จุ๋มก็ได้ให้เพื่อนๆดูนะคะ คลิปเรียนรัสเซียเถอะนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ จุ๋มให้เพื่อนๆดูคำกริยาที่ลงท้ายด้วย at ไปแล้วนะคะ ก็คือคำกริยาส่วนใหญ่เลยนะคะ จะลงท้ายด้วย r แต่แล้วก็ soft sign นะคะ เขายกตัวอย่างคำว่า знать นะ อ่า เพื่อนๆก็ได้เห็นไปแล้วนะคะว่าถ้านะคะมาใช้กับประธานยานะคะ หรือว่าฉันเนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนด้านหลังนะคะ จาก знать นะ ตัดสองตัวหลังออกเติม u นะคะ เป็น я знаю นะคะ ты знаешь นะคะ อ่า อันนี้ก็ไม่ต้องทวนแล้วนะ อ่า คลิปนี้เนี่ยจะมาดูกันต่ออีกกลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มที่ลงท้ายด้วย it อ่า ก็คือ e เอ้ย ไม่ใช่ อ่า e ถูกแล้ว <laughs> e แต่ soft sign นะคะ อ่า มาดูกัน ถ้าเราจะมาตามใช้กับประธานยานะคะ เราจะต้องตัดเอาสามตัวหลังออก แล้วก็เติม u อ่า กลายเป็น я говорю นะคะ я говорю говорить คำนี้นะคะ เป็นรูปที่ก่อนเปลี่ยนตามประธานนะ เป็น infinitive นะคะ รูป infinitive ภาษาอังกฤษก็คือ to speak นะคะ ต้องมี to ด้วยนะ to speak อ่า говорить ไม่ใช่แปลว่า speak เลยนะคะ ต้องเป็น to speak นะ เพราะว่าเป็นรูปที่เป็น อ่า infinitive นะคะ ถ้าเรามาว่า I speak นะคะ ก็ต้องเป็น я говорю กฎก็คือตัดเอาสามตัวหลังออกเติม u นะคะ ถ้าเรามาใช้กับ ты เธอนะคะ เธอ ты นี่คือเธอ ты говоришь นะคะ ให้แทนที่สามตัวหลังด้วย e ชา แล้วก็ soft sign นะคะ กลายเป็น ты говоришь ты говоришь นะคะ เธอพูด อ่า เธอพูดนะคะ ты เนี่ยจะเป็นคนที่เราคุ้นเคยนะคะ คนในครอบครัว อายุน้อยกว่าเรา หรือว่าคนที่เราสนิทนะคะ เราจะใช้เรียกเขาว่า ты นะ สำหรับคนที่ไม่สนิทนะคะ เราจะเรียกเขาว่า вы นะคะ อยู่ตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันนะคะ มา он ก่อนนะ он она оно เนี่ยจะเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเปลี่ยนสามตัวหลัง แล้วก็แทนที่ด้วย ить นะคะ หรือว่า e แต่ он говорит นะคะ he speaks она she นะคะ она говорит оно говорит นะคะ ส่วน мы พวกเรานะคะ พวกเรา говорим อ่า мы говорим นะคะ พวกเราพูด вы говорите вы говорите นะคะ คือแทนที่สามตัวหลังด้วย e แต่ e e t вы говорите นะคะ พวกคุณพูดหรือว่าคุณคนเดียวเป็นคำพูดสุภาพนะคะ คุณพูด อ่า они นะคะ они พวกเขา ตัดสามตัวหลังออกแล้วก็เติม ยาแต่ หรือว่า ят นะคะ กลายเป็น они говорят они говорят นะคะ พวกเขาพูด อ่า นี่นะคะ นะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ อ่า ตัวอย่างเขาบอกว่า Я говорю по-русски Я говорю по-русски นะคะ ฉันพูดภาษารัสเซีย Они говорят по-французски Они говорят по-французски นะคะ พวกเขาพูดภาษาฝรั่งเศส อ่า Вы говорите по-английски Вы говорите по-английски นะคะ คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม อ่า เห็นไหมคะว่าเวลาเราใช้คำว่าพูดเนี่ย แต่ต่างประธานนะคะ ตัวที่ลงท้ายด้านหลังเนี่ยก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ อ่า และนี่ก็เป็นกฎของการเปลี่ยนสำหรับ type สองนะคะ ก็คือคำกริยาที่ลงท้ายด้วย e แต่ soft sign นะคะ อ่า นะ ก็จะมีการเปลี่ยนแบบนี้นะคะ คือ ยาแทนที่ตัวสุดท้ายด้วย u นะคะ แทนที่สามตัวหลังนะด้วย u Я говорю ты говоришь он она оно говорит นะคะ мы говорим вы говорите они говорят นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้จุ๋มก็ให้เพื่อนๆดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถือว่ามาทบทวนนะ อ่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งมาเริ่มเรียนนะคะ ก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะ ว่าคำกริยาเนี่ย เขาก็จะมีสองกลุ่มใหญ่นะคะ แต่ยังมีกลุ่มย่อยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาดูกลุ่ม บี หนึ่ง อ่ เนี่ยค่ะ กลุ่ม บี หนึ่ง คลิปหน้าของคลิปเรียนรัสเซียเถอะนะคะ โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้จุ๋มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ